สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอครับพี่ดิน วันนี้พี่มีนิยายเสียงมาฝากพี่ๆนักอ่านไงล่ะครับ จริงด้วย แต่ก่อนพี่ๆจะไปฟังกัน อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ใช่แล้วครับน้องฟ้า กดที่ปุ่มสีแดงใต้คลิปนี้เลยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดฟังนิยายเสียงก่อนใคร ถ้าพี่ๆพร้อมแล้ว งั้นพวกเราก็ไปฟังนิยายเสียงพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูง ชี้นำ ให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ วินาทีที่ลูกดอกอันคมกริบของธนู ปักเข้าตรงกลางเป้าของแป้นยิง อย่างพอดิบพอดีไม่มีผิดเพี้ยนตำแหน่งเลยแม้แต่นิดเดียว เสียงเฮก็ดังลั่นออกมา พร้อมกับเสียงปรบมือของสมาชิกทั้งหมดของเผ่าอารัม ที่กำลังมุงดูการประชันฝีมือ การส่งธนูระหว่างผู้นำเผ่าคนใหม่ กับนายน้อยของเผ่า ผู้ที่ทุกคนต่างยินดีปรีดาในการกลับมาในครั้งนี้ ข้าชนะท่านพี่ <laughs> ผมพูดออกมาด้วยภาษาของเผ่าอารัม พร้อมกับหัวเราะขัน กับอาการของพี่ชายที่ผมรัก และเคารพเหมือนกับพี่ชายแท้ๆ ผมไม่คิดเลยด้วยซ้ำว่าจะมีโอกาสได้กลับมาที่นี่อีก ที่ที่ผมถูกนายใหญ่ ส่งมาฝึกอยู่นานหลายปี ทุกคนยังคงเหมือนเดิม ให้การต้อนรับผมด้วยความอบอุ่น ไม่ต่างจากวันแรกที่ผมมาที่นี่เลยสักนิด <laughs> เป็นบุญตาของข้านัก ที่ได้เห็นการส่งธนูของนายน้อยอีกครั้ง ใครๆก็รู้กันทั้งนั้น ว่าฝีมือการส่งธนูนั้น ไม่มีใครสู้นายน้อยได้หรอกเจ้าค่ะ ยิ่งท่านผู้นำแล้วยิ่ง <laughs> ข้าออมมือให้น้องข้าหรอกนาท่านไม่เท่า พ่อว่าไม่ได้ออมมือหรอกมั้ง ฝีมือเจ้าสู้น้องไม่ได้ซะมากกว่า ท่านพ่อ พี่เอเดนมองค้อนท่านลุง ผู้นำคนเก่าตาเขียว ก่อนจะหันมายิ้มให้กับผม แล้วโอบคอผมเข้าไปหา ข้ายอมแพ้เจ้าก็ได้ เห็นว่าเจ้าเป็นน้องรักข้าหรอกนะ ข้าถึงยอมให้อะ <laughs> ท่านพี่จะลองอีกสักรอบหรือเปล่าล่ะ พี่ว่าพี่พอแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเสียหมา พี่เอเดนขยับมากระซิบพูดเบาๆที่ข้างหูของผม เพราะกลัวคนอื่นจะได้ยิน แต่ว่าข้าว่าเจ้าเสียละมั้งหมาน่ะ ตัวใหญ่ซะด้วย ท่านลุงก็พูดขัดขึ้นมา เมื่อเสียงกระซิบที่พี่เอเดนพูดนั้น มันไม่ได้เรียกว่ากระซิบเลย ท่านพ่อ ท่านแม่เฒ่า ข้าไม่คุยกับพวกท่านแล้ว ข้าขอตัวพาน้องไปเดินเล่นก่อนแล้วกัน ไปทำพี่เอเดนไม่รอช้า ดันตัวผมออกจากลานประลอง ท่ามกลางเสียงโห่แซวของทุกคน ผมยิ้มออกมาอย่างมีความสุข ที่เห็นรอยยิ้มของทุกคนแบบนี้ เสียงหัวเราะที่ฟังแล้วทำให้อดยิ้มตามไม่ได้ น้อยครั้งที่ผมจะเห็นภาพแบบนี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ได้เกือบครบหนึ่งสัปดาห์แล้ว บาดแผลตามร่างกาย เรียกได้ว่าแทบจะหายเป็นปลิดทิ้ง เพราะได้หมอเซียน่าคอยดูแลอยู่ไม่ห่าง อีกอย่างสมุนไพรของที่นี่ สามารถรักษาแผลให้หายได้เพียงแค่ชั่วข้ามคืน ไหนจะเรื่องตำรับยาสูตรต่างๆ ที่สามารถรักษาโรคร้าย ให้หายขาดได้โดยใช้เวลาเพียงไม่กี่วัน เจ้าดูสดใสขึ้นนะ พี่เอเดนพูดขึ้นมา ขณะที่พาผมเดินไปยังหน้าหาด ท่านพี่ก็เหมือนกันนั่นแหละ พี่เห็นเจ้ายิ้มได้ พี่ก็ดีใจ ข้าดูเศร้าขนาดนั้นหรือไง พี่อยู่กับเจ้า ตั้งแต่เจ้าอายุสิบเจ็ด ถึงจะผ่านมาแล้วสิบปี แต่พี่ก็ยังรู้ดีว่าน้องพี่คนนี้เป็นยังไง อะไรที่เจ้าทุกข์ใจ เจ้าไม่เคยแสดงความอ่อนแอออกมา ให้คนอื่นเห็นง่ายๆ นอกจากจะแอบไปร้องไห้คนเดียวที่ตรงนี้อยู่บ่อยๆ ผมหันหน้าไปมองหน้าพี่เอเดนทันที ที่แกชี้ไปยังโขดหินนั่น เป็นโขดหินใหญ่หน้าหาด ซึ่งเป็นที่ประจำของผม เมื่อครั้งตอนที่ผมอยู่ที่นี่ทท่านพี่ ถึงหน้าเจ้าจะยิ้ม แต่ในตาของน้องพี่ มันไม่ได้เป็นเช่นใบหน้า อยากระบายอะไรออกมา ถ้ายังเห็นพี่ว่าเป็นพี่อยู่ เมื่อเจ้าพร้อม พี่ก็พร้อมจะรับฟัง ขข้าผมอึ้ง เพราะไม่คิดว่าแกจะมองทะลุปรุโปร่งขนาดนี้ และก็ไม่คิดด้วยว่า แกจะรู้ว่าที่ตรงนี้ เป็นที่ที่ผมแอบร้องไห้อยู่คนเดียวบ่อยๆ ยามที่ท้อจากการฝึก และยามที่คิดถึงพี่แมน แต่ถ้าเจ้ายังไม่พร้อม พี่ก็จะไม่ถามอะไร แต่บางทีบางเรื่องที่มันทำให้เราทุกข์มาก เราก็ทิ้งมันไว้ข้างหลังบ้างก็ได้ ไม่ต้องแบกรับมันทุกเรื่องหรอก เพราะยิ่งเจ้าแบกรับกับปัญหาเหล่านั้น เจ้าก็จะยิ่งทุกข์มากขึ้นเท่านั้น ผมมองหน้าท่านพี่ อย่างขอบคุณที่แกเข้าใจความรู้สึกของผม พี่เอเดนยิ้มให้ผม ก่อนจะพาผมเดินไปยังโขดหินใหญ่ ที่ประจำของผม แล้วปล่อยให้ผมอยู่กับตัวเอง โดยมีแกนั่งเป็นเพื่อนอยู่ข้างๆ สายลมจากทะเล พัดเข้ามาปะทะกับใบหน้าของผม อากาศที่แสนจะบริสุทธิ์ทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลายได้เยอะ ทั้งผมและพี่เอเดนต่างเงียบทั้งคู่ ไม่มีใครพูดอะไรขึ้นมาอีก ไทม์ ไทม์ ครับ นี่คงเป็นครั้งแรก ที่พี่เห็นเจ้าเหม่อแบบนี้ มีอะไรจะเล่าให้พี่ฟังไหมผมยิ้มออกมา พร้อมกับหุบยิ้มลง แล้วส่ายหัวเบาๆน้องพี่เคยเข้มแข็งกว่านี้ และพี่ก็รู้ดีว่า ฝีมือระดับเจ้าอ่ะ คงไม่พลาดท่าใครง่ายๆใครกันที่ทำให้เจ้าใจลอย ทำให้น้องพี่มีสภาพเป็นเช่นนี้ ขอเพียงแค่เจ้า บอกพี่มา พี่พร้อมลงมือได้ทุกเมื่อพี่เอเดนพูดขึ้นมา พร้อมกับใช้หลังมือปาดน้ำใสๆ ที่ไหลออกมาจากดวงตาของผมผมตัวชาวาบที่รู้ว่า น้ำตาของผม มันกำลังไหลลงมา ผมรีบยกมือขึ้นมาปาดน้ำตาที่แก้มของผม ก่อนที่จะหันหน้าหลบสายตาของท่านพี่ ข้าผิดเองแหละ ผิดที่ให้ใจที่ไม่เคยให้ใคร ให้เขาไปง่ายๆผมพูดเสียงสั่น พอพูดมาถึงประโยคนี้ ผมก็รู้สึกจุก จนพูดอะไรต่อไม่ออกแล้ว คำอ้อนวอน คำขอโทษของมัน น้ำตาของมันที่ผมไม่คิดว่าจะได้เห็นในช่วงวินาทีสุดท้ายที่มันอ้อนวอน ขอโทษผม ขอให้ผมอยู่กับมันแต่ผมก็เลือกที่จะหนีขึ้นเรือมา เพราะใจของผมตอนนั้น มันไม่สามารถแบกรับคำพูดจาที่ดูเหยียดหยามการกระทำที่ทำให้ผมเหมือนไม่ใช่คน สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมเกลียดมากที่สุดในชีวิตตั้งแต่ที่ผมได้มาอยู่กับนายใหญ่ ผมไม่เคยคิดเลยว่า ตัวเองจะได้กลับมาอยู่ในสภาพเช่นเดิม ความรู้สึกที่ถูกปิดซ่อนภายในใจ เหมือนตราบาปในชีวิตผม ในตลอดระยะเวลาหลายปี มันได้ถูกขุดขึ้นมา ให้ได้รับรู้กับความรู้สึกแย่ๆเหล่านั้น ด้วยฝีมือของมันเองและสิ่งที่ทำให้ผมยิ่งแย่ไปกว่าเดิม นั่นก็คือ มันมีคนของมันอยู่แล้ว ผมพลาดไปหมดทุกๆอย่าง มันทำกับผมถึงขนาดนี้ แต่ผมก็ยังนึกห่วงมัน คิดถึงมัน เมื่อนึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมา พอได้มาอยู่กับความคิดของตัวเอง ภาพของไอ้เวลที่ล้มลงต่อหน้าของผม ตอนที่ผมยิงมัน ภาพเหล่านั้นก็ยังติดตาผมถ้าไม่ได้ยานอนหลับของหมอเซียนา ผมคงนอนไม่หลับ เพราะแค่หลับตาลง ภาพของมันก็ลอยวนเวียนอยู่ในหัว ผมแม่งไม่เคยเป็นแบบนี้เลยสักครั้งในชีวิต แต่พอมาเจอมัน ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปผมไม่เคยยิงพลาด แล้วก็ได้แค่หวังว่าวันนั้น ผมจะไม่พลาด ขอแค่ให้มันไม่ได้เป็นอะไรก็พอแล้ว พอได้อยู่กับความคิดของตัวเอง หน้าของมันก็ลอยเข้ามาในหัวผมพยายามสลัดความคิดบ้าๆเรื่องราวแย่ๆ ออกไปจากใจ แต่ผมก็ทำไม่ได้ ใจของผมมันไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัว ตั้งแต่วินาทีที่ผมถอดสร้อยประจำตัวของผมให้กับมันแล้ว น้องพี่กำลังมีความรักสินะ พี่เอเดนหันหน้ามาหาผม พร้อมกับยกมือขึ้นมาลูบหัวผมเบาๆ แล้วยิ้มให้อย่างอ่อนโยน วินาทีนั้นผมแม่งไม่อาย ไม่เก็บความรู้สึก หรือแม่งเหี้ยอะไรอีกแล้ว ผมปล่อยโฮออกมา ซบลงไปที่อกของพี่เอเดน พี่เอเดนก็อ้าแขนรับกอดตัวผม ตอนนั้นตัวผมสั่นเทา และพี่แกก็กอดผมไว้แน่น พร้อมกับลูบหัวผมเบาๆ เป็นการปลอบ พี่ไม่รู้หรอกนะ ว่าน้องพี่คนนี้กำลังแบกรับปัญหาอะไรอยู่ แต่พี่รับรู้ถึงความกดดัน ที่น้องกำลังเผชิญอยู่ ร้องมันออกมา น้ำตาของเจ้า มันไม่ได้แสดงให้ใครเห็น ว่าเจ้าอ่อนแอ เพราะทุกคนบนโลกนี้ไม่มีใคร ที่ไม่เคยร้องไห้หรอกนะ ท่านพี่ มีผู้บุกรุก
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ